อันนี้จะเป็น episode ที่ สี่ เราพูดถึงเรื่องการบริหารงานทีมขาย เราพูดถึงสิ่งที่ทีมขายต้องทำมีอะไรบ้าง เราพูดถึงสิ่งที่ทีมขายจะต้องเข้าใจช่องทางจำหน่ายเป็นอย่างไรบ้าง เราพูดถึงทีมขายจะต้องมีความรู้และการนำแผนยุทธศาสตร์ทางการตลาดไปใช้ สิ่งที่อาจารย์พูดทั้งหมดเนี่ยมันจะมีอันหนึ่งที่เราจำได้ไหมว่าเราจะเอาทีมขายไปขายใครอย่างไร มันมีความยากความง่ายหรือความซับซ้อนที่ไม่เหมือนกัน ตรงนี้แหละเป็นประเด็นที่เขาถามว่า แล้วคุณจะบริหารงานทีมขายเนี่ยแค่ สามสี่ ข้อนั้นจบแล้วหรือเปล่า ยังไม่จบ อันนี้เป็นบริบทที่สำคัญที่สุด เคยได้ยินคำนี้ไหมครับ Put the right man to the right job ต่อด้วย at the right time ความหมายก็คือว่าในการที่คุณจะเอาทีมขายไปขายให้กับใคร ย้ำนะขายให้กับใคร การสื่อสารกระบวนการสื่อสาร เนื้อหาการสื่อสาร ย่อมมีความยากง่ายสลับซับซ้อนไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นคนที่จะอยู่ในบริหารทีมขายนั้น ต้องเข้าใจว่าลูกค้าเป้าหมายของคุณนั้นน่ะเขาจะสื่อสารกับคุณแบบไหน และนั่นคือที่มาที่ไปก็คือว่าถ้าคุณรู้งานเข้าใจงาน คุณต้องรู้คนเข้าใจคน ถ้าคุณรู้งานเข้าใจงาน แต่คุณเอาคนผิด งานและสิ่งที่จะได้เป้าหมายจากงาน มันก็จะไม่มีประสิทธิผลเท่าที่ควร เพราะฉะนั้นวันนี้อาจารย์จะพูดในเรื่องของ put the right man to the right job นะครับ การจัดคนเนี่ยเขาบอกว่าให้ดูอันนี้ก่อนเรื่อง competency ก่อน ในแต่ละสายงานของทีมขายเนี่ยคุณต้องกำหนดเลยว่า competency ที่คุณต้องการในแต่ละสายงานเนี่ยความเก่งความฉลาดไหวพริบหรืออะไรก็แล้วแต่มีอะไรบ้าง ทักษะและความรู้ไม่ใช่แค่ความรู้อย่างเดียว แต่ต้องดูที่ทักษะด้วย ความเป็นผู้นำ leadership ผู้นำไม่จำเป็นต้องเป็นผู้นำโดยตำแหน่ง แต่มีบุคลิกของความเป็นผู้นำที่จะไม่ได้ยอมรับข้อโต้แย้งอะไรง่ายๆ นั้นคนที่เป็นผู้นำเนี่ยเวลารับฟังข้อโต้แย้งมาปั๊บเขาจะหยุดคิดและเขาจะโต้กลับคำว่าโต้แย้งไม่ใช่โต้แย้งกลับนะคำว่าโต้กลับก็คือทำให้ความโต้แย้งอันนั้นเนี่ยมันอ่อนลงได้ไหม มันชดเชยความโต้แย้งนั้นด้วยความรู้อะไรใหม่ๆได้ไหม ด้วยคุณสมบัติใหม่ๆของยาเราได้หรือไม่ อันนี้คือเรื่องของ leadership และสำคัญที่สุด คนคนนั้นต้องมีทัศนคติต่อการพัฒนาตัวเอง ไม่ใช่ใครพูดอะไร ไม่ตรงกับใจฉันบอกผิดหมดไม่ได้ ต้องรู้จักคำว่าครับ ผมเข้าใจแล้วครับ ครับ เดี๋ยวผมจะนำสิ่งต่างๆเหล่านี้ไปพัฒนาต่อไปครับ Self development มันมาจากด้วยการสื่อสารสะท้อนกลับได้ และมันจะทำให้ผู้บริโภคหรือลูกค้ากลุ่มเป้าหมายเรารู้สึกดีกับทีมขายของเราไปด้วย ความซื่อสัตย์สำคัญที่สุด ต่อให้คุณมีทีมงานขายเก่งอย่างไรก็แล้วแต่จากประสบการณ์ของอาจารย์แล้วเนี่ย เก่งอาจารย์ไม่ได้ให้คะแนนอันดับหนึ่งเนาะ ความซื่อสัตย์สุจริตอาจารย์ให้คะแนนเป็นอันดับหนึ่งเสมอ เก่งพัฒนาได้ ขยันบี้ได้ ผิดพลาดค่อยๆแก้ไขได้ แต่ความซื่อสัตย์มันเป็นอยู่ใน ดี เอ็น เอ ของคนที่จะทำงาน เพราะฉะนั้นทีมขายต้องมีความซื่อสัตย์มาก แม้แต่การพูดการจาสำคัญที่สุด determination ต้องมีอะไรครับ ความแม่นยำ เดินไปตามที่ฉันคิดฉันจะทำต้องมี determination ไปตรงจุดนั้นให้ได้นะครับ fighting spirit ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆ มีความเข้าใจเห็นอกเห็นใจในความรู้สึกของคนที่เราสื่อสารด้วยพูดคุยด้วย และสุดท้ายต้องเป็นคนที่รู้จักเสียสละ ทีมขายต้องรู้จักเสียสละ เพราะวันที่คุณพยายามจะเอาเปรียบใครก็ตาม ลูกค้าคุณสักวันหนึ่ง เขาก็จะรู้ว่าคุณพยายามเอาเปรียบเขา ในความเสียสละที่คุณแสดงออกนั้นอาจจะมีความที่คุณอยากจะเอาเปรียบเขาอยู่ อันนี้สำคัญมาก ในภาษาอังกฤษเขาพูดอยู่อันหนึ่งเขาบอกว่า you can fool your customer once คุณอาจจะหลอกลูกค้าของคุณได้สักครั้ง or twice หรือสองครั้ง but you cannot fool your customer all the time คุณไม่มีทางจะหลอกลูกค้าคุณไปได้ตลอดไปหรอกนะครับ นั้นทีมขายนี่คือคุณสมบัติที่เราจะต้องคิดให้ดี แล้วทีนี้คุณสมบัตินี่เป็นคุณสมบัติพื้นฐานนะอาจารย์บอกพื้นฐาน แล้วเราจะวางคนซึ่งมันมีลักษณะที่ไม่เหมือนกันได้อย่างไร อาจารย์ก็ให้ข้อมูลนี้เลยนะครับ อันนี้ออกสอบครับอ่ะมาดู คนกลุ่มแรกอาจารย์เรียกว่าเป็น promoting type promoting type นี่คือคนที่มีจุดแข็งเรื่องอะไรครับ creative จินตนาการเก่งมาก คุยเก่ง เต็มไปด้วยพลัง ตื่นตัวตลอดเวลา บางคนก็เรียกว่า hyper จุดอ่อนของกลุ่มนี้อะไรครับ <laughs> วันนี้มันคุยอย่างนี้พรุ่งนี้มันเปลี่ยนละ บางทีคุยตอนเช้าตอนบ่ายเปลี่ยนอีกแล้วครับ listening ไม่ค่อยฟังอ่ะ พูดอย่างเดียว ขอให้ฉันได้พูดเถอะนะครับ emotional พวกนี้ไม่ใช่อารมณ์ร้ายนะ อะไรนี่อะไรหน่อยก็มีอารมณ์ บางทีก็คึกคักเกินเหตุ บางทีก็หงอยเหงาเกินเหตุเขาเรียกอะไรลุ่มลุ่มดอนดอนอ่ะ emotional ประเภทนั้นครับ calm นะครับ จุดอ่อนของมันก็คือ สงบเสงี่ยม เจียมตัว คนประเภทนี้บอกได้เลยนะครับ ให้นั่งเฉยๆสิบนาทีมันลงแดงตายไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นมีจุดอ่อนไหม มีจุดอ่อน มีจุดแข็งไม่มีจุดแข็ง คิดดีๆว่าถ้าคุณมีพนักงานขายลักษณะแบบนี้ คุณเหมาะจะให้เขาไปขายกับใคร ในช่องทางไหน กลุ่มที่สอง เราเรียกว่า facilitating type กลุ่มนี้ข้อดีคืออะไรครับ friendly มาก อยู่กับใครทุกคนอยากให้ชวนให้มา เฮ้ย ไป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 ด้วยกันไปด้วยกันนะครับ support เขาชักจะพูดคำหนึ่งครับ มีอะไรให้ช่วยไหม มีอะไรผมช่วยไหม มีอะไรให้หนูช่วยไหม คนนี้คือจุดแข็งมาก ความซื่อสัตย์ ความไว้วางใจ เขาเป็นคนที่ซื่อสัตย์นะครับ และเขาเกลียดที่สุดก็คือคนที่ไม่ซื่อสัตย์กับเขา แคร์ เขาจะมีความเป็นห่วงเป็นใย อาจารย์บอกให้เลยว่า อาจารย์มีคนคนนี้อยู่คนหนึ่ง แต่อาจารย์ไม่ให้เขาเป็นพนักงานขายนะครับ อาจารย์ตั้งให้เป็น Human Resource Manager เป็นอะไรครับ เป็นผู้จัดการฝ่ายบุคคล เอาไว้ทำอะไรครับ เอาไว้ต่อรองกับพวกสหภาพ เพราะเขาใจเย็นมาก สหภาพว่าอะไรอะไรมาเขาก็ไม่ว่า เขาฟังฟังฟังอย่างเดียว สหภาพพูดอะไรมาเขา honesty มาก รายงานทุกอย่างที่เขาได้ยิน และเขาจะไม่เคยตอบโต้อะไรเลย ถ้าสิ่งนั้นยังไม่ได้รับคำสั่งออกไปอะไร เพราะอะไรครับ เพราะเขาเป็นคนที่ยังไงครับ support ทุกอย่างหมด แต่จุดอ่อนคนกลุ่มนี้คืออะไรครับ hesitating กระวนกระวาย ทำก็ไม่ทำ อึดอัดนะครับ พูดก็ไม่พูด ถามอะไรบางทีก็ไม่พูดนะครับ วิตกกังวลไปหมด initiate idea เออ เธอมีไอเดียอะไรไหม คนนี้ไม่ค่อยมีอ่ะ อย่าไปขอไอเดียนะครับ คนนี้มาถามไอเดียอะไรก็ แล้วแต่กลุ่มแล้วกันค่ะ แล้วแต่กลุ่มแล้วกันครับ Give up ไม่ไหวมากๆทำไงครับ ไปแล้วครับพี่ ผมไม่ไหวแล้ว แรงกดดันแบบนี้ผมอยู่ไม่ได้ ผมขอโทษผมไปเลยครับ และมักจะพูดได้คำว่า ผมไม่มีความสามารถพอ ผมผิดไปแล้ว หนูผิดไปแล้ว ชอบโทษตัวเองอะเนาะ อันนี้จุดอ่อนเขานะ argument เวลาถามว่า เฮ้ย มีความคิดอะไรบ้าง ตามพี่แหละครับ เฮ้ย มันต้องมีข้อโต้แย้งอะไรบ้างสิ ผมไม่มีครับ งั้นคนกลุ่มนี้ถามว่าถ้าคุณเอาไปเป็นเซลล์เนี่ยเนาะ กลับมาคุณจะมีออเดอร์ไหมอ่ะ บางคนบอก เฮ้ย โอ้เขา take care ดีมากอะไรดีมาก แต่ทุกอย่างพอลูกค้าบอก เออ ยังมีอยู่ สวัสดีค่ะ เออ โรงพยาบาลยังไม่เอายาเข้าหรอก อ๋อ ไม่เป็นไรครับ แล้วคุณเอาคนนี้ไปเป็นพนักงานขายได้เปล่าล่ะ ไม่ได้ ตอบได้เลยว่าไม่ได้ ไปคิดเอาเองเนาะ เอาไปไว้ตรงไหนดีล่ะ ไปคิดเอาเอง กลุ่มที่สามเป็นกลุ่ม analytical type กลุ่มนี้มีจุดแข็งคืออะไรครับ มีรายละเอียด อย่ามั่ว ถ้ามั่วฉันแย้ง ถ้ามีรายละเอียดฉันตาม Precise ถูกต้องแม่นยำหนึ่งบวกหนึ่งคือสอง สองบวกสองคือสี่ สามบวกสามเป็นเก้า เฮ้ย ทันทีนะครับ พรุ่งนี้นัดเจอกี่โมง ไอ้คนกลุ่มแรกบอก เช้าเช้าเช้าไอ้นี่บอก กี่โมงบอกมา เห็นไหมครับ ไอ้ promoting time บอกตอนเช้า แต่ analytic time บอกเอามาให้แน่กี่โมง เพราะอะไรครับ เขาเป็นคนที่มีรายละเอียดนั่นเอง consistent คิดอะไรทำอะไร ได้รับอะไรไม่ทำไม่ค่อยเลิกลา และไม่ค่อยเปลี่ยนแปลง ยังมั่นคงคิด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  บางทีคิดจนไอ้พวกนี้บอกว่าไงนะ เฮ้ย มึงจะคิดไปถึงไหน เขาทำกันไปถึงไหนแล้ว ไอ้นี่ไม่บอก ขอฉันคิดให้ดีก่อน consistent ก่อน consistent นะครับ security is right พวกนี้นะเว้ย ผมจับไปทำบัญชีหมดเลย มันผิดตัวเลขไปแค่ จุดสลึงหนึ่งอ่ะ จุดสองห้าสตางค์อ่ะ มันยังนั่งทำค้นหาเนี่ย รายรับรายจ่าย จนกว่าจะจบที่จุดสองห้าได้ คนกลุ่มนี้ ผมเอาไปเป็นพนักงานขายได้ไหม คิดก่อนเนาะ คนกลุ่มนี้ผมเอาเป็นพนักงานขายได้ไหม ผมเอาไปทำอะไรไหมในทีมขาย ไปนั่งเช็คสต็อก จากข้อมูลว่าลูกค้ารายนี้ซื้อไปเดือนนี้สามเดือนต้องหมด และถ้าสามเดือนยังไม่สั่งไอ้นี่เอา list มาเลยว่าสามเดือนมันยังไม่สั่ง ลูกค้ารายนี้เคยซื้อทีละประมาณห้าโหล อยู่ๆเที่ยวนี้สั่งมาห้าสิบโหล มันรายงานเลยว่าอยู่ๆมันสั่งห้าสิบโหล ละเอียดไหมครับ เลยเอามาเป็นอะไรนะ sales support เหมือนกับไอทีนั่นแหละ ทีมขายชอบมากเลย เพราะอะไร ไม่ต้องมานั่งดูเลยว่าเดือนนี้ฉันจะไปเก็บออเดอร์ที่ไหน เฮ้ย มีคิวต้องเสนอยาโรงพยาบาลเมื่อไหร่ ไอ้นี่บอกเป๊ะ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  analytical จริงๆนะครับ จุดอ่อนของกลุ่มคนนี้มีไหมมี nitpicker มันมัวแต่เก็บรายละเอียดจนไหมครับ กว่าถั่วจะสุกงาก็ไหม้แล้วบอก เฮ้ย ข้อมูลพอแล้ว บางทีอาจารย์บอกข้อมูลพอแล้ว มันก็ว่าไงครับ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ผมยังเก็บอีกนิด ขออีกนิด ขออีกนิดนึง เราก็เรียกว่าไอ้พวกถักไหมพรมฮะ ถักทีละตาราง slow เพราะอะไรครับ คนกลุ่มนี้บอก slow but sure แต่ไอ้คนกลุ่มนี้บอกว่าไงครับ กว่าถั่วจะสุกงาก็ไหม้นะครับ innovation ให้คิดอะไรที่มันเป็นจินตนาการมีความสร้างสรรค์ แบบว่าสร้างนวัตกรรมดิเขาบอกเขาจะบอกว่าไงครับ ไปเสี่ยงทำไม เห็นไหมคนนี้ก็บอก security is right ไง ไปสร้างนวัตกรรมเสี่ยงทำไม ของเก่าก็ดีอยู่แล้วอะครับ risk taking อ่ะวันนี้โปรเจกต์นี้สรุปแล้ว หกสิบ สี่สิบ ทุกคนเห็นด้วย โอกาสสำเร็จ หกสิบ เสี่ยง สี่สิบ อันนี้ยกมือค้านเลย โทษนะครับพี่ หกสิบ สี่สิบ เสี่ยงเกินไป เราหาข้อมูลหาข้อมูล จนกว่าจะได้ เจ็ดสิบ สามสิบ หรือ แปดสิบ ยี่สิบ ค่อยทำดีไหม อาจารย์เคยมีคนคนหนึ่งแบบนี้นะครับ แต่อาจารย์มาใช้เขาทีหลัง มีตัวอย่างอันหนึ่งเนี่ยลูกน้องเก่าอาจารย์นั่งฟังนี้ โอ้โห นั่งคุยกับทีมขาย พี่ออก product ตัวนี้มาเลย รายการรายการหนึ่งแถมหนึ่ง ซื้อแถมทอง ไม่มีใครค้านสักคนเลย ไม่มีไอ้คนนี้อยู่ด้วยเลยอ่ะ เราก็ออกตลาดไป ทำไปได้สามเดือน ทองไม่กลับ แต่สินค้ากลับมาหมดเลย เพราะเราขาดคนที่มองในรายละเอียดไง นั้นคิดดูดีว่าในทีมขายมีแบบนี้จะเอาไปไว้ที่ไหนดี กลุ่มสุดท้ายเราเรียกว่า controller type คนกลุ่มนี้ result oriented ถ้าเทียบก็คือคนนี้เนี่ยเขาเป็นคนที่ เอาพูดง่ายๆดูเกมฟุตบอลนะ เขาเบื่อมากที่จะต้องดูตั้งแต่แนะนำตัว ตั้งแต่บอกว่านี่นั่งฟังเพลงชาติ ไม่อะเขาอยากรู้เติมเริ่มต้นว่าใครเล่นบ้าง ครึ่งแรกจบแล้วสกอร์เป็นเท่าไหร่ ครึ่งหลังจบแล้วสกอร์เป็นเท่าไหร่ พอละ คนคนนี้เขาบอกเอาแค่ต้นกลางท้าย แล้วรู้ว่าผลเป็นอย่างไร result oriented นะครับ winner ถ้าคุณมีพนักงานขายที่เป็นลักษณะแบบนี้ คุณจะสังเกตได้อย่างว่า ไอ้คนนี้เนี่ย ถ้ามันทำยอดขายได้มากเท่าไหร่ มันจะทำและทำไม่เลิกด้วย และมันสิ่งที่อาจารย์คิดว่าคนจะทำยอดขายประเภทนี้ได้ก็คือ คนที่จะเป็นลักษณะที่ทำยอดขายแบบนี้ได้ คุณอย่าตั้ง target จบแค่ร้อย คุณอย่าตั้ง target จบแค่บอกเอายาเข้าโรงพยาบาลนี้ได้จบ คุณอาจจะต้องตั้งว่าถ้าเข้าโรงพยาบาลได้สิบแห่งได้อะไร ห้าแห่งได้อะไร ถ้าทำยอดขายได้ร้อยหนึ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ได้อะไร ร้อยยี่สิบได้อะไร คนที่เป็น controller type เนี่ยเขาจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ ฉันจะต้องเป็น winner ฉันจะต้องเป็นทุกอย่างที่ชนะคนอื่นได้ Speed คนคนนี้อย่าหวังเอารายละเอียดเหมือนอย่างคนกลุ่มนี้ เพราะอะไรครับ มันตะบันไม่เลิกและตะบันเร็วด้วย และทำแบบน้องแนงน้อมแนมนุ่มนุ่มนำนำมันก็ไม่ชอบเหมือนกันนะครับ Worth spending คนนี้นะบอกได้เลย คุณสบายใจได้อย่าง เวลาเข้ามาของงบอะไรคุณ หรือเขาขอจะเข้าไปทำนู่นทำนู่นทำนี่ ในสมองก็คำนวณเสมอว่า ให้เท่าไหร่ถึงจะคุ้ม Worth spending controller type ไม่ใช่ไม่ใช้นะ ใช้แต่เขาจะรู้ว่าใช้แค่ไหนถึงจะคุ้ม จุดอ่อนคนกลุ่มนี้คืออะไรครับ อย่าไปหวังความเมตตาจากมัน เวลาทะเลาะกันเสร็จปั๊บ มันไม่โกรธนะ มันไม่คิดอะไรนะ แต่เราบอกเฮ้ยมึงไปขอโทษเขาหน่อยสิ เขาจะบอกว่าไงรู้ไหม ผมทำอะไรผิดอะพี่ เขาไม่รู้สึกว่า เอ้ย เขาพูดไปเนี่ยมันผิดอะเขาทำให้คนอื่นเสียใจไม่มี เพราะฉะนั้นบางครั้งเราเอาเซลแมนแบบนี้ไปคุยกับลูกค้า แล้วเขาบอกว่าดีลมีแค่นี้เฮียไปต่อไม่ได้ละ หรือไปคุยกับผู้อำนวยการโรงพยาบาลผู้อำนวยการโรงพยาบาลบอกเฮ้ยราคานี้คุณมามันมันมันไม่ได้นะ ได้เต็มที่เท่านี้แหละครับ เพราะอะไรมันไม่มีคำว่า empathy อ่ะ เพราะนั้นจุดดีบางอย่างก็มีจุดอ่อนบางอย่างก็มีดังนั้นการ put the right man to the right job at the right time ถึงมีความจำเป็นมากในการบริหารทีมขาย Innovation คนกลุ่มนี้ก็ไม่ค่อยจินตนาการหรอกครับ เพราะอะไรครับ เฮ้ยจินตนาการมากเดี๋ยวไม่คุ้มอ่ะ เพราะอะไรครับ เขา worth spending ไงโยนตุ้มน้ำต้องกระเพื่อม โยนตุ้มน้ำไม่กระเพื่อม มันเลิกโยนเลยเราบอกเดี๋ยวสิ ตอนนี้มันเป็นน้ำแข็งอยู่ เฮ้ย ก็ไปโยนที่เป็นน้ำดิไม่ใช่เสียเวลา นี่คือคนประเภทนี้ money oriented ทำแล้วต้องได้ตังค์อ่ะ ถ้าทำแล้วไม่ได้ตังค์ทำไปทำไม สังเกตไหมว่าคนสี่กลุ่มเนี้ยอาจารย์ถ้างั้นเราเอาคนนี้ไปเป็นเซลแมน เอาคนนี้ไปเป็น detail man มันไม่ใช่แค่นั้น ก่อนที่คุณจะ put the right man to the right job at the right time คุณต้องไปดูด้วยว่าเขาต้องไปดีลกับลูกค้าประเภทไหน เขาต้องไปดีลกับระบบแบบไหน เขาต้องไปดีลกับเงื่อนไขแบบไหน บางเงื่อนไขคุณอาจจะต้องใช้กลุ่ม analytical ก็ได้ บางเงื่อนไขคุณอาจจะต้องเอาใช้แบบ promoting ก็ได้ บางเงื่อนไขอาจจะต้อง facilitating บางเงื่อนไข controlling นั้น put the right man at the right job ของการบริหารงานทีมขาย เขาบอก knowing your customer รู้จักลูกค้าคุณ This is the most important to put the right man to the right job. อันที่สอง knowing the situation, knowing the complication and consequence of the complication, then you know how to put the right man to the right job. โอเคนะครับ อันนี้เป็น exercise ที่อาจารย์อยากจะให้พวกเธอลองฝึกทำดูนะครับ คุณจะใช้คนประเภทไหน เช่น เสนอยาให้โรงพยาบาลใช้รักษาผู้ป่วย เสนอยาให้โรงพยาบาลใช้รักษาผู้ป่วย เธออาจจะพูดถึงสองลักษณะได้ไม่เป็นไร เสนอยาเข้าบัญชียาหลักแห่งชาติ มีสองลักษณะได้ไม่เป็นไร คนประเภทไหน ขอยอดสั่งซื้อจากโรงพยาบาล ขอออเดอร์นั่นแหละ ประเภทไหน มีแพทย์อยากทำวิจัยยาของเราในผู้ป่วยของเขาในโรงพยาบาล คุณจะเอาคนประเภทไหนไปดิว หัวหน้าทีม call center เพื่อทำธุรกิจออนไลน์ คุณควรจะเอาคนประเภทไหนไปนั่งทำ call center หรือ telecall ให้ทุกคนส่งอันนี้ในไลน์กลุ่มวิชานะครับ หลังจากดูคลิปเสร็จแล้วทำอันนี้มาเลย อาจารย์คงจะจบด้วยบทสรุปอันนี้ก็คือ การบริหารงานทีมขายโดยบทสรุปก็คือต้องเข้าใจด้วยว่าการทำงานของทีมขายนั้นก็คือบริบทที่ต้องตามตามยุทธศาสตร์ของการตลาดที่วางเอาไว้ให้ผลิตภัณฑ์ในแต่ละตัว เพื่ออะไรครับ เพื่อให้ supply product ของเรานะ มี brand value